คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่หยาบคาย ไม่เหมาะสมกับเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบจากเด็ก สตรี คนชรา ชายฉกรรจ์ วัยกัดมัน ควรหาคนมาดูด้วย เข้าใจ
สวัสดีครับผมโจ้ธัญธรนะครับ วันนี้ผมจะพามาตัดผมนะฮะวันนี้เราอยู่ที่ร้าน อะไรวะร้าน
ตามใจผมไง สถานี
สถานีตามใจผมนะ ร้านตั้งอยู่ที่บางบัวทองนะครับ อยู่ในซอยจันทร์ทองเอี่ยมนะครับผม แล้ววันนี้พบกับช่างของเรานะช่างอั๋นนะครับ ช่างอั๋นว่าไง
จ๊ะเอ๋ครับ
ช่างวันนี้ช่างจะตัดอะไรให้ผมเนี่ย
เปิดข้างครับผม
เฮ้ยเรามีทรงของเราอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออก็เปิดข้างไงเนี่ย
เอาสองข้างนะ
ใช่ใช่เปิดข้าง
ข้างหลังสามเหลี่ยมนะ
ได้ครับผม
เอาหนวดไว้นะ
ได้ครับผม
ได้นะ
ได้ครับ
เดี๋ยวก่อนร้านนี้เป็นร้านอะไรเป็นร้าน ตัดผมแนวไหน
วินเทจครับผม
ไม่ใช่ barber นะ
ไม่ใช่ครับเอ้ยผสมกันผสมผสานตัดได้ทั้งสองอัน
เอาไหมไปตัดเลยไหม
ตัดเลยครับผม
ไปตัด
เอาน้ำต้อง slow ด้วยนะเว้ย
ไม่ต้อง slow ช่างฉีดธรรมดานะไม่ฉีดแบบในคลิปไม่เอานะฉีดหัวเปียกไม่เอานะ
เอาหัวจุ่มถังเลย
ฉีดหัวเปียกไม่เอานะช่าง
หูนี่เอาไว้ไหมหูอ่ะ
หูเก็บไว้ดิ
ไม่มีหูแล้วจะเอาอะไรหิ้ว
เฮ้ย เฮ้ย ได้เหรอ มุกนี้ได้เหรอ
เคยเล่นอยู่
อ๋อ ฉีดครับ
กล้องกูเปียกแล้ว ผมไม่ได้เปียกเลยเปียกกล้องนะ นี่กล้องกันน้ำนะ
กันน้ำออกเลย
โหมุกโคตรคลาสสิกเลยกล้องกันน้ำออก นี่สวัสดีพี่ชายกลาง
ข้างบนมันควรที่จะเอาออกหน่อยไหม
มันจะไว้ยังไงมันจะไว้ยังไง
นี่เลยนี่ mohawk นี่ทรงนี้เลยนี่เฮ้ mohawk เท่ๆเลย
ได้เหรอ
วินเทจ
ไปไหนมาไหนนี่ คนยกนิ้วให้นะ
นิ้วโป้งเหรอ
นิ้วกลาง
ว้าย
5 บาท 10 บาทเล่นไป
โอ้โหอุปกรณ์เยอะนะ เขาเรียกว่าช่างอุปกรณ์
ทางฝีมือเนี่ย
ฝีมือ20อุปกรณ์80
ให้ดูเท่ไว้ก่อนเนี่ย
ให้ดู
ไปไปไป
ให้ดูเหมือนมีอะไรไง
และแต่จริงแล้ว
ก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร ดูความปานี่นะ เอาเสร็จวันนี้นะช่าง
เล็ง
อ๋อมีเลงด้วย เริ่มดูดีแล้ว เริ่มที่จะทำอาหารได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ดูมีเชฟ ร้านนี้อุปกรณ์แม่งเปลือง
ใช้อุปกรณ์เปลือง
ดูแบตเตอรี่ แบตเตอรี่มี 6-7 อันหัวเดียวแม่งใช้ทุกอันเลย
ใช้คุ้มอ่ะใช้ทุกอย่าง ใช้ทุกอัน
ก็บอกแล้วช่างอุปกรณ์
นี่จะมาโปรโมทร้านหรือที่มันวิจารณ์ร้าน
มาทำคอนเทนต์คอนเทนต์ตัดผม นี่หยุดทำไปเดือนกว่าๆแม่งเฉา
นี่คอนเทนต์หรือต้นไม้ครับ <laughs> มีเฉาเลย
ไม่ได้ไปไหนเลยไงอยู่บ้าน
สรุปที่ตัดมานี่คือเป็นทรง mohawk นะฮะ
ใช่ ยังไม่จบ
อ๋อ
นี่ยังไม่ครึ่งทางเลยครึ่งชั่วโมงเลย
เออที่มันละเอียดเยอะนะร้านเนี้ย
ร้านนี้ลง detail เยอะ
ดูดิดูจากการเล็ง โอ้เล็ง เล็งแล้วเล็งอีก เล็งแล้วอีกยังเบี้ยว
ไม่เคยดูตรงจุดนี้ไง
แค่ข้างเดียวรอไปครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะนี่ดู โอ้โห นี่คนหรือไก่ย่างเนี่ยหมุนจังเลย ดูการตีโค้ง อื้อหือ
มาทั้งหมดนะ
หน้าม้าไหมหน้าม้าลองหน้าม้าสิลองหน้าม้าลองปาดทำหน้าม้าหน่อย
อย่าแซวหน้าม้าหนู
จวดที่สามต้องมา
ไม่เอาไม่ตัดหน้าม้านะไม่ตัดหน้าม้าให้กูจริง
จริง กลัว กลัว
ไอ้โจพวกไม่ออกจากบ้านเลย ใส่หมวกอย่างเดียวเลย
มีการบอกก่อน
อืม
แต่งปลายออกไอ้เหี้ย
เหี้ย
แต่งปลายให้ ไอ้สัตว์มีไปขู่กูเลย
มีขู่ด้วยเดี๋ยวหนวดเขาหายเอาสาไว้
ไม่มาครั้งแรกบอกว่าเหี้ยตัดหนวดหรอไม่ตัดไอ้เหี้ยมาตัดวินเทจก็เอาหนวดวินเทจเลย
เออ ร้านวินเทจต้องเอาหนวดไว้ ตอนนี้เราก็ตัดผมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเรามาดูผลงานกันดีกว่าว่าผมที่ตัดออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงเรามาดูรายละเอียดกัน เห็นไหมครับเส้นทุกเส้นที่คม การกันจรการ กันหน้าการ เห็นไหมฮะตรงช่วงนี้คือช่างที่กันหน้าให้ผม การขนหน้าออกเพื่อที่จะให้ หน้ามันดูสว่างขึ้นเวลา เรากันขนหน้าออกไปถ้าบางคนไม่ชอบที่จะกันหน้าก็บอกช่างได้ว่าไม่ต้องกันครับผมวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจไปอีกหนึ่งวันนะครับคือการมาตัดผมของผมนะฮะเดี๋ยววันนี้เราให้พี่อั๋นฝากร้านไว้ดีกว่าครับ
ครับผมอันนี้ครับร้านสถานีตามใจผมครับ A&P Vintage นะครับแวะมาได้ครับถนนจันทร์ทองเอี่ยมนะครับผมตำบลบางบัวทอง นี่ดูไว้รอบๆร้านได้ครับผม หรือใครมาไม่ถูกนะครับดูข้างหน้าครับร้านมีเอกลักษณ์นะครับ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไงผมจะขึ้นลิงก์แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้นะฮะส่วนวันนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย